มานี่งาบงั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 บกัดหัวแตกโอ้โห ราชางูมังกรจอมเขมือบได้ถือกำเนิดเอาล่ะครับวันนี้ก็อยู่กับผมนายอาตี๋ปาแปงนะครับกับเกม Snake Clash เจ้างูตัวยักษ์เลื้อยเขมือบเอาชีวิตรอดกันในตอนที่สามกันแล้วนะครับผมแม่สำหรับในวันนี้นี่เราจะมาทำการปลดล็อกเจ้างูที่เรายังไม่เคยใช้งานกันต่อนะเดี๋ยวเราจะได้เห็นเจ้างูตัวใหม่ๆหน้าตาสุดเท่ออกเขมือบเจ้าบอสหลายด่านกันเลยทีเดียวดูสิว่าเราจะสามารถเอาชนะเจ้าบอสงูใหญ่ยักษ์ได้หรือเปล่านะคราวนี้เดี๋ยวเรามาใช้งูธรรมดากันก่อนนี่เจ้างูแดงโอ้ยแดงแจ๋เลยเพื่อนเจ้างู ขอกินหน่อยงับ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 อือขมือบแป๊บเดียวนี่เขางอกอุ้ยบวกกับพลังแม่เหล็ก <laughs> อืมไอตัวใหญ่ อุ้ยอุ้ยเออไม่มีใครใหญ่เท่าฉันแล้วเพื่อนว้า speed พุ่งอุ้ยตัวนี้ตัวยักษ์ไม่ได้ครับผมเป็นราชาแล้วเพื่อนตอนนี้ เอาละตำแหน่งนี้ จะไม่ยกให้ใครครับผม นี่บุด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 โอ้ย เฮ้ยเขมือบ หัวขาดตายไปหลายชีวิต เฮ้ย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 โดนล้อมโดนล้อมโอ้โหตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเฮ้ยบอสนี่ต้องเก็บให้ได้ สองพันสี่ร้อย แต้มครับผมโคตรเยอะ อุ้ยตอนนี้มีราชาตัวใหม่ครับผม เฮ้ยไม่ได้การหืมเดี๋ยวขอแบบว่าเพิ่มพลังเยอะๆปึ๊บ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 เอ้ยเอ้ยเอ้ย speed speed นี่เออ เอาตายเฉยแม่เปลี่ยน skin คราวนี้นี่เอาเป็นระดับ rare กันบ้างดีกว่านะนี่งูแดงเหมือนเดิมแต่เพิ่มลวดลายไปเลยเพื่อนสำหรับคราวนี้นี่เดี๋ยวเราจะต้องรีบเร่ง อืมเป็นราชากันให้ได้นะครับผมเอ้ยเอ้ยเอ้ยอุ้ยนี่มันชน อืมชนเหรอเพื่อน นี่ชนแล้วหนีซะด้วยเอาละแม่เหล็กดูดปุ๊ดปรูดดูดแค่แป๊บเดียวมานี่งาบงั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 บกัดหัวแตกโอ้โห เฮ้ยเป็นราชาแล้วเพื่อนเฮ้ยอย่าเพิ่งหยุดอย่าเพิ่งหยุดเราต้องกินแบบว่าเยอะๆไม่งั้นเดี๋ยวมันจะได้ตำแหน่งราชาไป เอาละอือเจ้านี่ตัวเล็กกว่าเราเจ้านี่ด้วยอืมแป๊บแป๊บอุ้ยแต้มเยอะครับผม ว้าจะมากินใครโอ้โห ไอตัวแดงอือหือเจ้างูตัวใหญ่ทั้งหลาย โดนซะเถอะโอ้โหหัวเบลเลอร์เทอร์ มาตัดคู่แข่งตัดกำลังงับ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  อุ้ยเอ้ยเฮ้ยตัวอื่นกลายเป็นราชาแล้วเพื่อน เฮ้ยเร็วเร็วเร็วอือหือนี่ เรารับตำแหน่งราชาแล้วจ้า อุ้ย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 อะไรวะเนี่ยเฮ้ยโอ้โหโดนกิน ไม่โอ้โห หมดเวลาเจ้างูแดงปะทะเอือ เจ้างูพิษสู้ไม่ได้นะครับผม เปลี่ยน skin งูกันหน่อยสิ คราวนี้สีเขียวอุ้ยลวดลายนี้โคตรเท่ ไปเลยเพื่อน ครั้งนี้เราจะต้องชนะ อืม สองพันสี่ร้อย แต้ม ไม่น่าจะยากเกินไปครับผม อ่าเขมือบอย่างเดียว ขอกินหน่อยเพื่อน อุ้ยไอตัวนี้ตัวใหญ่ขึ้น อุ้ยศัตรูทำไมมันน้อยเหลือเกิน เอาละพุ่ง speed จึ๊บเออ นี่เริ่มตัวใหญ่ หน้าตาก็หืมน่ากลัวสุดๆ เฮ้ยจะพุ่ง speed งับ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 อืมใหญ่กว่านี้ ใหญ่กว่านี้ เฮ้ยไอตัวเมื่อกี้เบลเลอร์เธอน่าจะกินไม่ได้ สงสัยจะเป็นราชา เอาละโอ้ยโอ้ย อืมราชาโอ้ยห้าร้อยกว่าแต้มครับผม มาอุ้ยกินไม่ได้ อืมต้องลองโฉบโฉบมาโอ้ยตัวนี้เจ็ดร้อยแปดสิบหก อุ้ยพุ่ง speed อุ้ยตัวนี้แปดร้อยอือหือกลายเป็นตัวสั้นนิดเดียว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยราชาต้องเป็นต้องเป็นเรา นี่ปุ๊ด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 งับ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 เออเอออุ้ยกัดหัวแตก เฮ้ยกินขนาดนี้หืมยังไม่ได้อีกไม่เจ้างูเขียวเออ โดนซอยหมดปลดล็อกเจ้างู common สักตัวหนึ่ง สีเหลืองบ้างละกัน ไปเลยเพื่อน คราวนี้เริ่มมาด้วยตัวที่ใหญ่ๆครับผม มาปุ๊ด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 ราชาของเจ้างูอยู่ไหนเอ่ยร้อยเจ็ดสิบแต้มอย่างนั้นเหรอ นี่เดี๋ยวฉันจะเป็นราชาที่ยิ่งใหญ่ให้ดู นี่ผมงับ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 อืมเอาตัวนี้ละกันตัวมันยาวปึ๊บปึ๊บ เออเออแต้มสามร้อย เขมือบหมดตัวเล็กตัวใหญ่ไม่สนใจครับผม อู้นั่นแหละกัดตัวขาด <laughs> ไม่พอ อืมฉันต้องตัวใหญ่กว่านี้ นี่กินเขมือบงาบงับงับโอ้ยราชาครับผม เฮ้ยตัวนี้โอ้โหมันเป็นราชา แม่ใหญ่กว่าเราอีกอย่างนั้นเหรอเฮ้ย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 เออ เดี๋ยวเราจะขึ้นเป็นที่หนึ่ง ไม่ยอมไม่ยอมโอ้โห เฮ้ยไอตัวนี้นี่มันยาวเหลือเกินอืมโดนซะเถอะเดี๋ยวเราจะต้องให้แต้มเกิน สองพันสี่ร้อย ครับผม มาโอ้โหชนเฮ้ยชนไม่เข้า ให้ตายเถอะอืมตอนนี้เดี๋ยวเราก็กินใครได้บ้างวะเนี่ยเออเจ้าตัวเขียวมางับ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 อือหืออื้อหือไอ้ไม่ชนะสักทีเลยนะดูเหมือนว่าคราวนี้นี่เราจะเริ่มต้นได้ดีเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ยแป๊บแป๊บเป็นราชาแบบ ว่องไวสุดๆเฮ้ยเอาเกิดใหม่ อืมความเร็วคูณสอง เออครั้งนี้ฉันจะเป็นราชาโอ้โห แป๊บเดียวหุยพันห้าร้อยแต้ม ครั้งนี้เรามีโอกาสชนะสูง อู้เขมือบหมดอือหือสองพันกว่า นี่ฉันจะเป็นราชางู ครั้งนี้เราจะเขมือบเจ้าบอสได้อย่างแน่นอน งับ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 เหลือเวลาอีกตั้งเยอะ เฮ้ย โอ้โห สบายแล้วเพื่อน สองพันสี่ร้อย สองพันห้าร้อย นี่กัด สองหัวเสียชีวิต เป็นไงเพื่อน โดนโดนเขมือบตายซะเถอะเจ้าบอส งูพิษ ได้ตั้งหมื่นห้าเพิ่มความไวของเจ้างูเราเยอะๆเออครั้งนี้เราจะมาใช้เป็นระดับ epic ตัวนี้เลยเพื่อน เจ้างูมังกรหนามดำไปเลยจ้า เจ้างูมังกรโอ้ยเขาของมันนี่เท่ที่สุดอ่าให้ฉันเขมือบหน่อยโอ้โหเลือดแตก กลายเป็นสีขาวงับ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 อุ้ยโคตรว่องไวครับผม นี่เขมือบหมดไม่สนใครโอ้ยอุ้ยหัวกระพริบ อืมงับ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 นี่เพิ่มพลังป้องกันว้าว ฉันคือราชาของงูมังกร เอ้ยเอ้ยไม่มีใครสามารถแย่งชิงตำแหน่งราชาไปได้ เอาละอุ้ยอุ้ยงูเยอะแถวนี้งูเยอะอืมค่อยๆไล่เขมือบตัวครับผม ยังไม่พอเฮ้ยเพิ่มความไว เล็งแล้วก็อืมเขมือบ อุ้ยเจ้างูชมพู นี่โดนหมดโดนหมดอืมฉันจะกัดหัวมันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรอืมกัดลำตัวผม <laughs> งูมังกรแสนโหดร้ายนี่แต้มยังเยอะอืมพันเก้าร้อยโอ้โหเราจะสามารถเฮ้ยผ่านบอสไปได้หรือไม่เดี๋ยวมารอดูกันทุกคน อย่างับงับงับอืมใกล้แล้วเพื่อนโอ้โหเฮ้ยเจ้างูมังกรปะทะงูอียิปต์โอ้โหตายครับผมแม่เกือบแล้วนะเรามา up speed ปับปราบนี่เพิ่มโคตรหลายขั้นอืมราชามาแล้วจ้า เออเฮ้ยเดี๋ยวเราจะต้องเป็นราชาแบบว่าของจริงลาขมือปุ๊บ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  นี่อุ้ยตัวของเรานี่แป๊บเดียวก็ใหญ่โต ดูสิเจ้านี่ขอเขมือบอืมอืมราชาหุยห้าร้อยกว่าแต้มนี่เน้นการกินแบบว่าหลายๆตัว รับรองแป๊บเดียวเป็นราชาครับผมนี่ปึ๊ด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  เออเอาตัวเล็กไว้ก่อน อืมตำแหน่งราชามาแล้วจ้า โอ้ย พันสี่ร้อยกว่าแต้ม รุดบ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 ุดอุ้ย โดนไอ้นี่กั้นตัวเองเป็นกำแพงแม่ไปไม่ได้เลยนะเนี่ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ยโหตัวอย่างยาวเกะกะจริงๆเฮ้ย เฮ้ยฉันจะกินแกสักหน่อยโอ้โหโอ้โหพันเก้าร้อยแต้มขอยอมแพ้ละกันนะเพื่อน <laughs> ไม่นะเพื่อนโอ้โหตัวของเราอย่างสั้นเหือคราวนี้ตาสุดท้ายละกันนะราชาบอสของด่านนี้นี่มันโหดเกิน สองพันหกร้อย แต้มนี่อาจจะมากเกินไปเอาละตอนนี้ขอขึ้นเป็นราชาของห้องนี้ให้ได้ก่อน อืมเจ้างูเหลืองโดนกัดหัวแตกต่อไปอุ้ยมีแต่ตัวเล็กๆเฮ้ยราชาถือกำเนิดที่ทางด้านซ้ายครับผม มาอุ้ยระหว่างทางขอกินไปก่อน เฮ้ยราชาไปที่ทางด้านขวาล่างเดี๋ยวขอดูหน่อยสิตัวนี้หรือเปล่าอุ้ยอุ้ยโอ้ยโดนโฉบตัวเหลือสั้นนิดเดียว มาเดี๋ยวเราก็จะต้องรีบเขมือบตัวใหญ่แล้วก็กลับไปแก้แค้นนะผมอ่างับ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 อือหือกินไม่ได้ครับผมแม่ไอตัวนี้มันยาวเกินปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้โห นี่ขนาดจะไม่ใช่ที่หนึ่งนะเนี่ย เฮ้ยไม่มีงูให้เรากินเลยล่ะตัวนี้กินไม่ได้อีกหืมใหญ่เกินอ่าตัวนี้ก็ได้ จะเลื้อยหนีไปไหน ให้ตายเถอะโอ้โหโดนล้อมโอ้ยโดนปิดทางจนหมด แม่มีแต่ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นอุ้ยไอ้งูยักษ์อืมขอหลบเลี่ยงไม่โดนกินโอ้โหสองทางเป็นยังไงกันบ้างเอ่ยสำหรับเกมงูในวันนี้ก็เรียกได้ว่าเจ้าบอสโอ้โห ค่อนข้างจะสู้ได้ยากมากขึ้นแบบมากมายเลยนะก็ใครที่เอาชนะเจ้าบอส สองพันหกร้อย ตัวนี้ได้ยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่กันด้วยนะ อยากจะรู้จริงๆว่าทำยังไงถึงจะชนะใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมยังไงก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้กันด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่อาตี๋ในการหาเกมงูสนุกๆมาเล่นกันอีกนะมีเกมไหนอยากจะแนะนำให้พี่เล่นก็คอมเมนต์บอกมาได้เลยในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าไปละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ